ชมที่เคารพรัก พบและสัมผัสกับ เพลงก็ได้ดาวร้ายก็น่ารักครับนี่คือ รักไทยไม้หอมครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกความรักความเมตตาของท่านผู้ชมที่เคารพรัก ที่เป็นกำลังใจให้กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ นพรัตน์ ไม้หอมครับ
พญายักษ์ยังหยุดพญาครุฑยังต้องเข็ดมาเจอคน ใจเด็ดแสนดุ ใครๆเขาก็เรียกว่าเจ้าพายุฝีมือ มุทะลุเลือลาน ในมันสมอง ของเราทั้งหมดเต็มไปด้วยกฎ แผนการ ในนามของเรามังปายะณสำนักดาบราชครูมังนรธา เราแอบหลงรักลูกสาวราชครูที่นามว่าเชนิสา วันนี้ตั้งใจไว้ว่า ก่อน จะออกจากสำนักราชครูมังนรธา เราเองมังปายะจะไปบอกความรักเชนิสาถ้าหากว่าเชนิสาไม่รับรักเราแล้วก็อยากรู้อะไรจะเกิดขึ้นตามฉันมา
ติดตามชมการแสดงด้านหน้าเวทีครับ
บน
เพลงเบิร์ดเดย์
เวที
ศรทอง
นี้มีแค่พี่กับน้อง
และน้องสาวสุดสวยครับ
ที่รักษาช่วยมา จับจอง
หยกขาวศรทอง
หัว ใจที่ให้ รักจริง คน เฉยเฉย
ขอไปครับนางเอกหงฟ้าครับ
ไม่เคยมาอ้อนแอบอิง หลอกให้ช้ำใจ
หงฟ้าศรทอง
รักจริงจงโปรดเห็นใจ
ฟัง คารม ช่างใช้ คำ เก่งนัก
จ้า
ให้เรา ลองคำว่า รัก ไม่นานก็พันเปลี่ยนไป กลัวรวนเร เขาว่า เปิดเดียหลายใจ เที่ยวบอกรั
อย่าพูดไป
กง่ายๆรักใครไม่ เคยจริงจัง
โอ้ สามวัยไม่ขอมีใคร เคียงคู่
ผู้ชายเจ้า ชู้
เจ้าชู้อีกแล้ว
ไม่รู้
อย่าพูดสิ
จะพอหรือยัง
เกิดมาเป็นกายเหมือนคนที่ไร้ ความหวัง
น่าสงสารเสียจัง ทำไมถึงไม่มีคู่
จงเอ็นดู เพราะเธอนั้นคือคู่ใจ
น้องขอสักนิดได้ไหม
ขออะไรจ๊ะ
สาบานต่อหน้าผู้ดู
กราบแฟนผู้ ฟัง ที่ยังนิยมชื่นชู ช่วยให้เบิร์ด มีคู่
ขอให้คนดู
ให้ลงไปเหรอครับ
โดนใจ
โอ้ สามวัยไม่ขอมีใคร เคียงคู่
เบิร์ดเดย์เจ้า ชู้
เจ้าชู้ที่ไหนแล้วพูดอีกแล้วนะ
ไม่รู้จะพอหรือยัง
อย่าเอามาเผื่อ เกิดมา
ฝากมาด้วยนะ
เป็นกายเหมือนคนที่ไร้ ความหวัง
น่าสงสา
อะไรนะครับ
รเสียจัง
ขอ ขอบคุณพ่อใหญ่นะครับ
ทำไมถึงไม่มีคู่
ถึงสิครับ จงเอ็นดู เพราะเธอนั้นคือคู่ใจ
น้องขอ
ขอบคุณนะครับ
สักนิดได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหม สาบานต่อหน้าผู้ดู
ทางไหนครับทางไหนฮะ สองคนเหรอครับครับผมขอบคุณมากครับ กราบแฟนผู้ ฟัง ยังไงนะฮะ ไปบ้านเหรอ ชวนแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วจะให้ไปเปล่าล่ะ จะบอกให้วันรุ่นนี้เบิร์ดเดย์ถนัดนะครับผม
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพ่อใหญ่ด้วยนะครับสำหรับกำลังใจนะฮะ ขอบคุณครับ อ้าวช่วยกันหน่อยสิ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับสองพี่น้องคู่นี้เมื่อกี้ประกาศผิดขออภัยด้วยนะครับแฟนคลับเบียร์โกนกันนะครับ
กราบแฟนผู้ ฟัง ที่ยังนิยมชื่นชู ช่วยให้เบิร์ด มีคู่
ขอ
ขอให้
ให้
คนด
คนดู
ู
โด
โดน
น
ใจ
ใจ
มาไปย่อ
ให้มึงช่างกล้า มาก้าวกายกับคน ที่กูหมายร่วมหมอน
มาไปย่อ
เดี๋ยวกูจะสั่ง จะสอน ต้องไหว้วิงวอนกูนะไว้
จงหยุดยั้ง มังปายะ มาทำเกะกะวางกลาม จงหยุดเย่อหยิ่ง คิดไม่อยากหยุดการ กระทำเอื้อนเอ่ย กูเป็นกษัตริย์ผู้สูงสุด
ก็แค่ มงกุฎ เชลย
มังปายะ
ไอ้ที่เขา กู มังปายะ รักเชนิสาแต่มึงการกระทำครั้งนี้ มึงเหยียดหยามหัวใจกูยิ่งนะเฮ้ยแต่คนอย่างกูมังปายะลูกผู้ชายพอ
ที่เขา
กูจะให้โอกาส
ระวังตัวด้วย
สายเลือดเชลยอย่างมึง มาสู้กับกูตัวต่อตัว หากใครชนะ ได้เชนิสาไปครอบครอง
ที่ผ่านมา จะด่าประดามข้าอย่างไรข้าไม่เคยสนแต่วันนี้ เจ้าเอ่ยคำว่าลูกเฉลย คนอย่างข้าทีคาวุธ จะไม่ปล่อยให้แก ได้พูดเป็นครั้งที่สองแน่
เขา
และช่วงนี้ครับพบกับพระเอกราชานนท์หอมเหินฟ้า
ระวังตัวด้วยนะ
มังปายะ
มังปายะ ราชครู
ครูเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ท่านครู เกิดอะไรกันขึ้น
ว่าห้าม
ขอเวลาสักครู่หนึ่ง ไปรับรางวัลก่อน
มีเรื่องอะไรกันเดียฮะมังแปะซะ
มังปายะ
มังปายะเรียกชื่อผิดทุกคืนเลยกู
ขอได้ชาฝ่าพระบาทเป็นอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
คุณแม่มาจากสุราษฎร์อะ
ข้าปลอดภัยดีราชครู
เดี๋ยวเรื่องนี้กระหม่อมฉันขอจัดการเอง
ขอบใจ
ราชครู
ด้วยคำสั่งขององค์พระมหากษัตริย์อธิราช
เป็นอะไรหรือเปล่า
พี่ปลอดภัยดี
ห้ามไอ้และอีผู้ใดขนานนามองค์พระราชบุตรมังโปว่าสายเลือดเฉลย
พี่เจ้า
แต่เจ้ากลับอวดดี คิดต่อกรกับองค์พระราชบุตรมังโป ถือว่าเป็นศิษย์แห่งสำนักดาบนรธาราชครู เอาเถิด ครูจะให้อภัยเจ้า ไปกราบขอขมา พระราชบุตรทีคาวุสลุก
ราชครู ทำไมข้ามังปายะ ต้องไปขอโทษไอ้ทีเขา
พี่มังปายะ
ราชครูก็รู้อยู่ ว่าไอ้ทีเขา แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ใช่คนแผ่นดินพม่า แต่เปรียบไปแล้วมันก็คือไอ้พวกสายเลือดเฉลย มันสวมมงกุฎก็มงกุฎเฉลย
พี่หยุดหยุดตรงนี้ได้มังปายะนี่เป็นคำสั่งครู
ถ้าให้ข้าไปไหว้ขอโทษมัน ถ้าจะให้ข้าไหว้
มันยังมีความหมายหรือยังไง
ราชครู
หยุดเถอะพี่
ฟังข้านะ ข้าขอยื่นคำขาด ถ้าให้ข้ามังปายะ ไหว้ขอโทษทีเขาแล้วก็10 นิ้วของข้าไหว้หมูไหว้หมาซะดีกว่า
พี่มังปายะหยุดเถอะพี่ ขอโทษเขาเถอะพี่ หยุดเถอะ
ไม่
ในเมื่อครู แจ้งกับเจ้าแล้ว ไม่ฟังคำสั่ง สำนักดาบแห่งครูนรธา ก็จะไม่ขอต้อนรับคนอย่างมึงอีกต่อไป นู่นประตู เชิญ
ราชครู
ไม่เชื่อครูเลยว่ะ เอาดี
กูมังปายะคิดแล้วไม่มีผิด สมที่คนเขาล่ำลือกัน ว่าไอ้ราชครูมังนรธา อยากจะได้ลูกเขยเจ้า ได้ ในเมื่อครั้งนี้ ราชครู มังนรธา ไล่ฆ่ามังปายะออกจากสำนักดาบ งั้นนับแต่นี้เป็นต้นไป เขาว่าสิทธิ์ กับครู มึงกับกูฆ่ากัน
มังไปฮะ
น้องพี่
พี่มังปายะ
ไปกับพี่ไหม ในเมื่อ สำนักดาบเขาไม่ต้อนรับเราแล้วพี่เป็นคนผิดแทนที่พี่จะขอโทษแต่นี่พี่กลับมายืนเถียง ยังไงผมก็ไม่ไปกับพี่ ได้
อย่าไปกับมันนะ
ในเมื่อเจ้าไม่เข้าใจพี่ก็ไม่เป็นไร ไอ้นรธา มึงฟังคำกูมังปายะไว้นะ
หน้าครูเหรอ
กู จะก้าวออกจากสำนักดาบนี้ แล้วกูจะไม่ย้อนรอยถอยหลังมาอีก แต่ถ้าหากกูมังปายะคนนี้ ย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่สำนักดาบนี้แล้วก็ กู จะตัดหัวมึงและมึงทิ้งซะ จับกูไว้
ไอ้มังปายะ บาบา อย่าไปยุ่งกับมันไม่ต้องค่ะ ขนาดราชครูมันยังไม่กลัวเลย
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
เร็วจริงๆนะ
ถือว่ากล้าหม่อมชั้นนรธาเลี้ยงศิษย์ไม่ดีเอง บัดนี้มังปายะออกจากสำนักดาบไปแล้ว พระองค์นั้นอย่าคิดอะไรมากพักผ่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
ข้าขอขอบใจ ที่ราชครูรักษาในพระเกียรติของข้า วันนี้เหนื่อยมามากแล้วแยกย้ายกันก่อน
ดูแลด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ท่านราชครูครับผมขอโทษแทนพี่มังปา
หากมีโอกาส
ไม่เป็นไรลูก
ยะด้วยนะครับครู
มาหา
ไม่เป็นไรเจ้าทำดีแล้วก็ทำถูกที่สุดแล้วลูกไปพักผ่อนพักผ่อน
เองดีแล้ว
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ดีแล้วที่ไม่ตามพี่เองไปพี่เองหากินอยู่สุราษฎร์ไกลผายเลย
ฝากดูแลด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะครู